วันนี้นะครับมีหนังสือดีๆมาแนะนำกันนะฮะหัวใจไหมพรมผลงานของคุณแหม่ม
ไหมพรม
วิชุดานะครับหนังสือที่ทำให้คุณเป็นกุลสตรี และวันนี้ทั้งสองท่านคุณโก้คุณแหม่มอยู่กับเราสวัสดีครับ
สวัสดี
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 สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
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 ค่
ครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
ะ สวัสดีปี
วัน
ครับ
ใหม่เนาะ
นี้มีของฝากมาให้เราด้วยขอบคุณ
ใช่ครับ
มาสวัสดีปีใหม่
ครับ
ก็มาสวัสดีปีใหม่ทุก
ด้วย
ครับ
คนด้วยปกติทุกปีก็จะนำของอร่อยๆมาฝากกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่โก้ครับ
อันนี้ก็คลุกเองเลยครับ
อันนี้เป็นสวนเจ้าคุณ
เมื่อคืน
โอ้โห
ปู่ค่ะ
ส่วนเจ้าคุณปู่ครับ
เหรอคะ
ค่ะเป็นสวนเจ้า
เอาละฮะ
ไร่พัดวิเศษ
คุณปู่
วางได้เลยครับถ้า
นะครับ
ค่ะ
ค่ะมาเป็น
ดังจะหนัก
วาง
มะขามคลุกนะคะ
ครับ
อ่านหนังสือเล่มนี้ดีกว่าครับเป็น
อ่ะ
ค่ะหัวใจไหมพรมค่ะ
ไงครับ
ก็เพิ่งจะเปิดตัววันศุกร์นี้นะคะที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ครับ
ครับ
เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจชอบอยากจะแบบว่าหัดเรียนหัดอะไรเนี่ยหลังเปิดตัวเสร็จแล้วเราจะมีเวิร์กช็อปด้วย
คือเป็นเคล็ดลับเทคนิคขั้นตอนง่ายๆในการถักนิตติ้ง
ครับ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ไม่เป็นเลย
นะครับ อ่ะ
แล้วสวยแล้วสวย
ครับผม
แล้วเล่มนี้นะคะ
แต่นี่คืออย่างคุณแหม่มเขาเปิดไว้นี่เล่มแรกเมื่อ2
นี่เล่มแรก
ปีที่แล้ว อัน
ใช่
ครับ
นี้เป็นเล่ม 2 แล้วครับ
ค่ะ อันนี้ต่อเนื่องกันมา
ฉะนั้นวันศุกร์เปิดตัวที่
เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะบ่าย
เวลา
2 โมงค่ะ
เอาละครับส่วนสำหรับรายการตี
โอเคค่ะ
10นะฮะคืนนี้นะครับ 4 ทุ่มครึ่งครับยังคงเป็นเทปพิเศษนะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วโดยการรวบรวมเอาศิลปินนะฮะมาแต่งและร้องบทเพลงน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณและถวายอาลัยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับก็มีทั้งวงคาราบาวมีพี่เจมส์เรืองศักดิ์พาน้องๆนะครับนักเรียนโรงเรียนมีฟ้ามาร่วมร้องเพลงประสานเสียงมีคุณลิเดียมีคุณปาฉะนั้นคืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนะครับรายการตี 10
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับเย็นวันนี้นะคะ เวลา 4 โมงเย็นนะคะ ก็จะมีงานพระราชทานน้ำหลวงอาบศพของคุณอาสมควร กระจ่างศาสตร์ศิลปินแห่งชาตินะคะ ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนศาลา9นะคะ ก็ขอเชิญลูกหลานนะคะ ไปร่วมไว้อาลัยร่วมกันค่ะ แล้วก็สีสันบันเทิงของเรานะคะ ก็จะต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ฉะนั้นเล่มนี้นะฮะฝากด้วยครับหัวใจไหมพรมนะฮะวันศุกร์นะฮะงานเปิดตัวนะครับวันนี้
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มากๆเลยครับคุณ
แล้วเจอกันที่เซ็นทรัล
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากๆครับคุณ
ลาดพร้าวนะครับ
ะ
โก้ครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้ครับ 10:30 นนะฮะเสื้อสวยๆฮะ
ค่ะและ อืม ค่ะใช่แล้วต้องขอขอบคุณนะคะครูไข่กับเจนนิเฟอร์ค่ะ
ครับผมพรุ่งนี้นะครับ 10:30 นเจอกันในสีสันบันเทิงสดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ